สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับดอนอีกแล้วเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาเป็นนายช่างพ่นสีเนาะพี่น้อง พ่นกับเถ้าแก่เพิ่นนี่แหละนี่ พ่นกับเฮียเพิ่น ไปรับชมเลยพี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็ข้อยก็สิได้ลงมือมาขัดสีออกเนาะพี่น้อง สีเก่าที่มันบ่งามและมันขึ้นสนิมเนาะ ก็เลยต้องเอาสว่านมาขัดออก เพื่อที่ว่าบ่ให้พื้นมันหยาบเนาะ ให้มันละเอียดเนาะ เวลาพ่นสีสิได้งามเนาะพี่น้อง บ่ได้พ่นสีให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะ เพราะว่าตอนพ่นนั้นฝนตกเนาะพี่น้อง สภาพก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าฝีมือก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นนายช่างเนาะพี่น้อง ก็พอตุตุไถไถไปได้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง อ่า ขอปิดจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปหน้ามีแบบคอนเทนต์ดีดีก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอขอบใจที่รับชมเนาะ ฝากกดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ